นะครับผมตอนนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะครับ เวลา 9 โมงครับ 15 นาทีนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมได้หายเป็นไข้เรียบร้อยแล้วนะครับผมรู้สึกแบบ ดูเมื่อวานครับหน้าผมบวมมากเมื่อวานนะผมทำงานเสร็จผมนอนแต่1 ทุ่มเลยนะเลิกงานทุ่มหนึ่งแล้วก็นอน นอนเลยแล้วตอนนี้ครับผมได้หายไข้ก็มีความรู้สึกดีมากเลยสวัสดีครับผม Arm Sodaza นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้หยุดงานนะครับ เนื่องจากว่าผมจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่2นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้บอกในใบนี้เขาไม่ได้เขียนบอกเลยนะว่า ได้ไปฉีดที่ได้ฉีดของวัคซีนอะไรเนาะแต่ว่าผมไม่โทรถามโรงพยาบาลขอนแก่นแล้วเขาบอกว่า ให้ไปฉีดอยู่ที่ศูนย์การแพทย์วัดหนองแหวกนะครับเดี๋ยวผมมาลองไปดูนะครับ วันนี้ได้โทรสอบถามแล้วประมาณตอนนี้ก็ประมาณจะ9 โมงแล้วเดี๋ยวผมลองไปดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังเขาบอกเห็นนะครับเขาบอกว่าเข็มที่2เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับแต่เข็มแรกผมฉีดซิโนแวคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปลองดูว่าเข็มที่2มันจะเป็นไงบ้างเนาะครับผมครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะไปแล้วนะครับผมส่วนมากนะครับถ้าผมอยู่ในขอนแก่นนะครับ ผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ครับไม่ชอบขับรถยนต์เพราะว่าหนึ่งก็คือหาที่จอดรถยากมาก แล้วอย่างที่สองคือรถมันเยอะอยู่ในเมืองขอนแก่นนะครับ ผมก็เลยชอบที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ สะดวกสบายมากกว่าเลยครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็มาถึงเรียบร้อยนะครับผมศูนย์ดำรงธรรมวัดหนองแหวกนะครับวันนี้อยู่แถวรอบบึงแก่นนครนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูบรรยากาศนะครับโอ้โหมีคนมาวิ่งอยู่นะตอนเช้านะครับ รถจอดเยอะมากเลยครับ ดูข้างหน้าสิ บรรยากาศข้างหน้ารถจอดเยอะมากเลยครับ ค่อนข้างที่รถจอดเยอะจริงๆนะครับ ไปกันเลยครับผม ดูบรรยากาศรถนะครับถือว่าเยอะมากเลยตรงนี้ คนเยอะมากจริงครับตรงนี้ รถจอดเต็มเลยครับผมครับ อันนี้นะครับ ผมได้มาต่อคิวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับ คนนะครับค่อนข้างเยอะ นะครับตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ9:30 นนะครับ ดูคนต่อคิวนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับยาวถึงข้างหลังเลย ตอนนี้นะครับ 10 โมงแล้วนะครับผม จะเป็นไก่ย่างถูกเผาแล้วครับ ตัวนี้ ช่วงนี้ครับ คนเยอะมากเลยครับผม ต่อคิวกันยาวเหลือเกิน 10 โมงแล้วยืนตากแดด ตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับผม แต่ละคนทำหน้าตาซีเรียสแล้วนะครับแดดค่อนข้างร้อนนะครับ วันนี้ครับผม อ่าฮะ ร้อนมากจริงๆวันนี้ครับ ร้อนสุดๆนะครับ ดูสภาพคนนะครับ เยอะมากเลยวันนี้ โอ้ต่อคิวกันเนี่ยแน่นหนาทีเดียวนะครับ วันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้เพิ่งคิวที่100กว่านะครับผม ตอนนี้ผมได้ตั้ง921นะครับ โอ้โห ผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับ ว่ามันจะรอนานขนาดไหนนะครับ เพิ่งเรียกคิวที่110ผมอยู่ที่อันดับที่900นะครับ21นะครับ ผมว่า คงได้ประมาณเกือบบ่ายสามแน่นอนเลยผมว่านะครับ นะครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับผม ตอนนี้เวลาประมาณ 10:30นะครับผม เพิ่งเรียกคิวที่130กว่าเองครับผม เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ไม่ไหวแล้ว นะครับ แดดก็ร้อนนะครับ คนก็เยอะนะครับ ได้คิวที่921นะครับ ค่อนข้างที่จะนานมากเลยครับ ไม่ไหว กลับบ้านก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้วครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสองครึ่ง นะครับผม ได้คิวที่เขาเรียกคิวที่890แล้วนะครับ มาเกือบนอนเพิ่งตื่นนะครับ ง่วงมากเลยนะครับ แต่เมื่อคืน ผมเป็นคิวที่921แล้วใกล้ถึงแล้วนะครับตรงนี้ คนก็ไม่ค่อยเยอะตั้งแต่เหมือนตอนเช้าแล้วนะ ค่อนข้างเงียบมากเลย นะครับผม เพราะอากาศค่อนข้างร้อนมากเลยวันนี้ ครับผม ดูบรรยากาศคนนะครับ โอ้โห ค่อนข้างเยอะมากเลยคนแถวนี้ผมผ่าน ตอนนี้ประมาณ 14:30 น.นะครับผม คนค่อนข้างเยอะ น้อยกว่าเมื่อเช้าอีกลงนะครับ วันนี้ บ่ายสอง 40นะครับผม อันนี้ครับก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับ หลังการฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงเช้านะครับผม ก็ตื่นขึ้นมามีความรู้สึกว่า ค่อนข้างปวดแขนมากเลยครับ ฉีดรอบแรกผมฉีดซิโนแวค รู้สึก ไม่มีผลอะไร แต่พอฉีดเข็มที่2นะครับ จะเป็นแอสตร้าเซเนกามีความรู้สึกว่าปวดแขนมากแล้วก็ปวดหลังมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกเป็นไข้นิดหน่อยนะครับ ก็เลยซื้อเทฟฟี่มานะครับ กินไปแล้ว4เม็ดก็ยังมีอาการอ่อนเพลียนิดหน่อยครับ นี่ขนาดผมเป็นคนชอบออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งวันละ4ครั้ง แล้วก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ยังขนาดนี้ผมไม่ต้องพูดถึงคนที่แบบ ที่เขาแบบไม่ออกกำลังกายแล้วแบบผมเข้าใจเลยนะว่าต้องปวดวันนี้แต่ว่าผมก็ปวดนิดหน่อยนะครับผม ก็วันนี้ก็จะไปทำงานแล้วตอน 10 โมงนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะร่างกายอ่อนเพลียนิดนึงครับ แต่ก็ต้อง สู้ไปด้วยกันครับผม เขาบอกว่าจะมีการฉีดเข็มที่3ด้วยอีก3เดือน ผมก็รอฉีดเข็มที่3ต่อไปครับผมครับ นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะครับ เวลา 9 โมงครับ 15 นาทีนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมได้หายเป็นไข้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมรู้สึกแบบ ดูเมื่อวานครับหน้าผมบวมมากเมื่อวานนะผมทำงานเสร็จผมนอนแต่1 ทุ่มเลยนะเลิกงานทุ่มหนึ่งแล้วก็นอน นอนเลยแล้วตอนนี้ครับผมได้หายไข้ก็มีความรู้สึกดีมากเลยครับผมดูหน้าตาผมสดใสคือจริงๆอ่ะเขาให้ทานพาราผมถามเพื่อนแล้วเพิ่งรู้ว่าเขาให้กินพาราผมน่ะซัด ทิฟฟี่ไปประมาณ12เม็ดนะครับถึงจะหายเป็นไข้ขนาดนี้ผมบอกเลยวัคซีนเข็มที่2ครับเป็นวัคซีนที่แรงจริงๆนะแอสตร้าเซนเนก้านี่ครับ ก็คือผมมัน ปวดแขนตอนนี้ก็ปวดอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตอนที่ผมเป็นไข้เมื่อวานเนี่ยเป็นโอ้โหค่อนข้างหนักมากเลยนะครับปกติผมเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างป่วยยากนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งก็คือผมเป็นคนชอบออกกำลังกายนะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกดีใจครับที่ได้แบบหายเป็นไข้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากถึงนะครับใครที่ฉีดนะครับเข็มที่2ครับก็อย่าลืมเตรียมนะครับเตรียมยานะครับไว้ประมาณ 2-3 แผงหน่อยนะครับผมซื้อซาร่ามาดีกว่าเนาะเพื่อนผมแนะนำเป็นซาร่าครับก็ผมจะไปทำงานแล้วผมทำงาน10 โมงครับผมเลิก1 ทุ่มนะครับผมก็ ไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายลงเรื่อยๆแบบนี้นะครับส่วนมากผมมาทำคลิปเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะเพราะว่าผม เป็นคนชอบโทรศัพท์มือถือนะครับผมครับ สวัสดีครับ